อันนี้เป็นกระเจี๊ยบรุ่นแรก ก็วันนี้มาใส่ปุ๋ย เพราะว่าเมื่อวานตัด ตัดแต่งกิ่ง ออกให้มันเหลือแค่นี้เพราะว่า มันจะเริ่มแตก อันนี้มันแตกรอบสองแล้ว รอบแรกมันแตกไปแล้ว อันนี้แตกรอบสอง อันนี้ใหม่ ใส่ใส่ปุ๋ยใหม่ เร่งใหม่ ก็ยังยังเก็บผลผลิตได้อยู่ ใส่ปุ๋ยอาจจะหน่อยนึงเพราะว่าช่วงนั้นใส่ปุ๋ยไว้แล้วฝนมันตกเยอะ ก็เลยไม่ค่อยงาม อันนี้ตัด อันนี้ ล็อกนี้ล็อกล็อกเก่า ประมาณสามงานกว่าไม่ถึงไร่ ใส่ปุ๋ยก่อน ยังเก็บยังเก็บได้เยอะอยู่ ยังเก็บได้เยอะอยู่ ปุ๋ยก็ใช้สูตร สิบห้าเสมอ ผสมฮิวมัส ของดวงตะวันเพชรกับ โดโลไมต์ของกรมพัฒนาที่ดิน น่าจะเก็บได้อีก อีก น่าจะเป็นเดือนอะถ้ารวมรวมนี้ด้วยก็ ล็อกนี้น่าจะเก็บอยู่ที่ ห้าเดือนกว่า ก็อีล็อกล็อกใหม่นู่นนู่นอยู่ตรงนู้นน่ะไร่นึงที่เก็บทุกวัน อันนั้นก็ยังเก็บอยู่ อันนั้นเก็บได้จะเดือนแหละ ก็ ถ่ายที่ไว้แล้วตรงนู้น ถ่ายที่ไว้แล้วเตรียมลงล็อกใหม่ชุดใหม่ อันนี้ว่าจะ เอเห็นเห็น ต้นมันดีใช่ไหมต้นต้นทรงต้นมันอย่างงี้ใช่ไหมต้นเก่ามัน ว่าจะลงบวบหอม บวบหอมลงไว้เลย แล้วให้มันเลื้อยขึ้นขึ้นนี้เราจะไม่ต้องทำค้าง ก็ประหยัดต้นทุนไปอีก ก็ก่อนก่อนจะลงบวบหอมก็เดี๋ยวจะมาเก็บ หญ้าต้นเก่าก่อน แล้วก็ลงให้เรียบร้อยก็วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ย เนี่ย ปุ๋ยกระเจี๊ยบรุ่นเนี่ยใส่ สักหน่อย ช่วงนี้ราคา กระเจี๊ยบพุ่งปี๊ดเลย ราคาดีอยู่ ราคาน่าบำรุง ก็ถ้าเทียบกับการทำข้าวก็น่าจะดีกว่าการทำข้าวเยอะ ข้าวก็ โลละสี่บาท ห้าบาท สี่เดือนได้ครั้งเดียว ส่วนกระเจี๊ยบก็ สี่สิบห้าวันเริ่มเก็บผลผลิต แล้วจากนั้นก็เก็บต่อได้อีก สี่ห้าเดือน ก็รายได้น่าจะห่างกันเยอะ แต่ว่า ความขยัน เขาถึงบอกว่าความขยัน เพราะว่ามันต้องเก็บ อย่างน้อยก็วันเว้นวัน หรือทุกวันก็ได้ แต่แต่อย่างน้อย